ต่อไปเทคนิคนี้ผมตั้งชื่อว่าให้ขายตัวเองแบบแมว นี่เป็นหลายๆ นี่เป็นสิ่งที่หลายๆคนถามผมขึ้นมามากเลยนะครับว่าเฮ้ย ขายตัวเองมันขายยังไงวะ ขายตัวเองคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย ผมบอกเลยนะทุกอาชีพทุกวันนี้คุณขายตัวเองอยู่หมดอะเวลาคุณทำงานหรือว่าอะไรเนี่ยคุณก็ต้องขายตัวเองให้คนมาชอบเขา เอาง่ายๆผมยกตัวอย่าง ผมยกตัวอย่างแบบนี้เลยนะครับ การขายตัวเองเนี่ย ผมสรุปสั้นๆ คือการทำให้เขาชอบคุณน่ะแล้วทำให้เขาซื้อไอเดียคุณได้ นั่นแหละคือการขายตัวเอง ถ้าถ้าถ้านี่ยังไม่เห็นภาพนะครับ ผมยกตัวอย่างเลย คุณเคยเอาแมวอะแมวหรือหมาก็ได้เอาตามชื่อเทคนิคเลย คุณเคยแบบไปนั่งทานอาหาร หรือว่าไปนั่งกินข้าวอะเอาง่ายๆคุณนั่งกินข้าวแล้วคุณเห็น เนี่ยคุณสั่งอาหารมาปุ๊บแล้วอยู่ดีคุณก็เห็นหมาเห็นแมวอยู่ตามโต๊ะ มันมานั่งมองตาคุณเนี่ย มันทำอะไรรู้ป่ะ มันรอให้คุณโยนอาหารให้มันไง เนี่ยมันกำลังขายคุณอยู่นะครับ เพราะอะไร มันทำให้คุณอะชอบมัน เพื่อที่คุณจะได้โยนอาหารให้มัน นี่ก็คือการขายอย่างหนึ่ง เช่นกันนะฮะ เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่เข้าใจการขายเนี่ยผมตอบไม่ได้เลยว่า การขายคือวิธีการทำให้เขาชอบคุณอะเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่คุณจะไปขายสินค้า หรือก่อนที่คุณจะไปขายไอเดียอะไรอะอันดับแรกเลยคุณขายตัวเองให้ได้ก่อน อย่างเช่นกรณีตอนที่ผมจะไปสมัครงานนะผมผมมี story เรื่องหนึ่งคือผมตอนนั้นผมจะไปสมัครงาน ผมต้องการที่ที่ทำรายได้ได้เดือนละแสนปีละล้านแล้วผมก็หามาทุกที่แล้วอะจนมาเจอที่ที่เกือบเกือบจะสามสิบแล้วอะผมก็เฮ้ยที่เนี้ยมันมีจนไปสแกนดูแล้วนะฮะว่าที่เนี้ยมันมีคนที่ทำรายได้ ปีละล้านกว่าอยู่ แต่ประเด็นคือเขาไม่เอาผมเออประเด็นคือเขาไม่เอาผม แล้วผมทำยังไง ผมก็เฮ้ยคือไปไปถามรุ่นพี่อ่ะรุ่นพี่ก็บอกว่ามึงบ้าแล้วมึงคิดแค่ยื่นเรซูเม่เนี่ยมึงไม่มีทางที่มึงจะได้งานหรอกเพราะว่าคนเหมือนมึงเยอะแยะไปหมดทำไมเขาต้องเอามึงประสบการณ์ก็ไม่มี ผมก็เลยถามว่าเฮ้ยทำไมอ่ะทำไมถ้าอย่างนั้นแบบคนที่สมัครงานใหม่ๆเนี่ยเขาก็ไม่มีทางได้งานเลยดิเขาบอกไม่ใช่หรอกเอเขาก็หยิบเรซูเม่มาให้ผมดูเขาก็หยิบเนี่ยอ่ะมึงดู ข้อแตกต่างแต่ละคนเนี่ยไม่มีอะไรเลย กูโยนทิ้งตึ้งผมว่าเฮ้ยทำอย่างนั้นเลยวะพี่อะไรเงี้ยบอกทำงั้นดิอ้าวแล้วงี้คนที่สมัครงานใหม่ๆเนี่ยเขาจะมีโอกาสในการที่จะได้งานได้ยังไงวะพี่ อย่างนี้ก็ไม่มีโอกาสเลยดิประสบการณ์ก็ไม่มีเขาบอกไม่ใช่หรอกเอไอคนที่เพิ่งเรียนจบใหม่ๆอ่ะกูชอบว่ะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามันสอนงานง่ายมันขยันมันอดทนไม่เคยทำงานไม่เคยทำงานมาก่อนเพราะฉะนั้นเทรนได้ง่ายผมก็ถามอ้าวพี่แล้วผมจะได้งานได้ไงสมมติผมจะมาสมัครงานที่พี่เขาก็ชี้ไปที่ไอ้คนหัวฟูคนนึงเขาบอกมึงดูไอ้หัวฟูนั่นดิมึงดูไอ้ที่มันบ้าๆอยู่หน้าคอมนั่นเนี่ยเออ เรซูเม่แม่งเหมือนมึงเป๊ะเลยไม่มีหาอะไรเลยขอโทษนะครับที่ใช้คำหยาบเอาเป็นภาษาแบบภาษาเรื่องเล่าแล้วกันบอกไม่มีอะไรเลย เออบอกผมบอกแล้วทำไมพี่รับอ่ะ เขาก็หยิบเรซูเม่ของมันมาให้ดู สี่อัน เขาบอกว่ามันมาสมัครสี่รอบแล้ว บอกอ้าวแล้วทำไมพี่ถึงรับอ่ะ คืออย่างนี้ มันมารอบหนึ่งละ มันก็สมัครกูเห็นเรซูเม่กูโยนแม่งทิ้ง มันมาสมัครอีกรอบกูเห็นเรซูเม่มันโยนแม่งทิ้ง แล้วมันก็มาสมัครอีกรอบหนึ่งจนเลขามาบอกว่าพี่ไอหัวฟูมาอีกแล้ว จนผมก็สนใจว่าเฮ้ยทำไม เขารุ่นพี่เขาก็บอกนะจนบอกจนกูก็สนใจว่าเฮ้ยทำไมมันมาทำไมมันมาบ่อยจังวะมันคงอยากทำงานก็เลยบอกให้เลขาบอกเฮ้ยไปนัดไปนัดมาสัมภาษณ์หน่อยดิ มันคืออะไรวะแล้วเชื่อไหม เขาเขาพูดอย่างนี้นะครับบอกมึงเชื่อกูป่ะเอ ตอนมาสัมภาษณ์เนี่ย กูแม่งไม่อยากรับแม่งเลยอะแม่งคุยไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำอะ แต่มันบอกกับกูคำหนึ่งว่าอะไรรู้ป่ะมันบอกกูว่า บอกผมอยากมาสมัครงานที่พี่ครับผมเลยมายื่นเรซูเม่สามรอบแล้วยังไงผมก็อยากมาสมัครงานที่พี่ครับถ้าพี่ไม่รับผมวันนี้ผมก็จะมาอีกครับ <laughs> แล้วมึงว่ากูต้องรับมันปะ เออ คือไอเอวันนี้กูจะบอกให้มึงกูจะบอกให้มึงเข้าใจนะเว้ยว่าจริงๆแล้วอ่ะมนุษย์อ่ะแม่งก็อยากได้คนเก่งมาทำงานให้มันอยู่แล้วแต่ว่า เขาอยากทำงานกับคนที่สบายใจด้วยว่ะแล้วไอเนี่ยใจแม่งมาขนาดเนี้ย แล้ว ทำไมกูจะไม่รับมันวะ ถ้ากูไม่รับวันเนี้ย แม่งก็เดี๋ยวแม่งก็มาอีกเพราะฉะนั้นกูรับแม่งวันนี้เลยก็จบ ตอนนั้นผมก็เกิดไอเดียกันได้ว่าเฮ้ยเออว่ะหรือว่าเรายังพยายามไม่พอวะที่ผ่านมาเราแค่ไปยื่นเรซูเม่ เราแค่ไปสัมภาษณ์ หรือว่าเราใช้ความพยายามน้อยไปวะหรือเรายังเรายังขายตัวเองไม่ได้วะรุ่นพี่รุ่นพี่ก็บอกผมมาว่ามึงต้องขายตัวเองให้ได้ก่อนตอนนี้ผมก็เริ่มได้ไอเดียละผมก็เลยแบบเฮ้ย ผม ก็เลยโทรไปที่บริษัทที่ผมไปสมัครงานผมก็เลยขอเรียนสายผู้จัดการผมก็เลยถามเขาว่าสวัสดีครับ ผมอานนท์นะครับผมที่ไปยื่นใบสมัครงานเมื่อวันก่อนเขาบอกอ๋อค่ะ ว่าไงคะ ก็ผมก็เลยพูดแบบตามสบายแบบเฮ้ยพี่สบายดีไหมครับพี่เออ ก็พูดตามไปเรื่อยๆอ่ะพูดแบบไหลไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแบบพี่สบายดีไหมครับอะไรเงี้ยบอกว่าเออถ้าแล้วเขาก็ถามบอกอานนท์เดี๋ยวถ้าเกิดพี่จะรับสมัครงานเมื่อไหร่เดี๋ยวพี่เรียกเรานะโอเค ปุ้มผลก็เขาก็มีทีท่าไม่สนใจผมก็โทรไปอีกทีนึงเขาบอก สวัสดีครับผมอานนท์นะครับอะไรเงี้ยเว้นระยะประมาณอาทิตย์หนึ่งนะเขาบอกบอกว่าไงน้องได้งานหรือยังเขาก็ถามผมเงี้ยเริ่มซอฟลงละ เขาก็บอกผมว่า ยังไม่ได้เลยครับพี่ผมอยากไปทำที่พี่ครับเขาบอกโอเคจ้ะถ้าเกิดเดี๋ยวถ้าที่ที่ตอนนี้เขายังไม่รับสมัครเออถ้าเกิดมีรับเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวพี่จะเรียกเรานะผมก็บอกอ๋อได้ครับพี่ถ้ายังไงขอบคุณมากนะครับอะไรเงี้ยผมก็วางสายไป อีกอาทิตย์ต่อมาผมก็โทรอีกสวัสดีครับผมอานนท์นะครับพี่ผมที่เคยสมัครงานบอกน้องพูดตรงๆเลยนะพี่ตอนพูดตรงๆเลยนะตอนเนี้ย ที่เนี่ยยังไม่มีนโยบายรับคนเข้าทำงานเนาะแต่ถ้ามียังไงเดี๋ยวพี่จะโทรหาน้องเองตึงวันนั้นผมคิดเลยนะครับว่าจบแล้ว ผมไม่มีทางได้งานที่นี่อีกแล้ว ก็โอเคผมช่างมันถือว่าพยายามเต็มที่ละไม่ได้ก็ไม่ได้หาที่อื่น แต่คุณเชื่อไหมครับว่า อีกสามชั่วโมงต่อมามีโทรศัพท์โทรเข้ามาผมแล้วบอกว่าอานนท์นี่พี่เองนะที่น้องมาสมัครงานไว้ ตอนเนี้ย ที่เนี่ยยังไม่รับสมัครงานหรอก แต่ เจ้านายใหญ่อะเขาอยากพบน้อง น้องจะลองมาคุยไหม คุณคิดว่าคำตอบคำแรกอะผมคืออะไรครับ <laughs> ผมก็ต้องบอกเออโอเคผมลองไปคุยแล้วตอนที่ไปคุยเนี่ยคุณเชื่อไหมว่าที่ที่พี่ที่เขาสัมภาษณ์เนี่ยเขาสัมภาษณ์อยากอยากทำอะไรผมบอกว่าผมอยากเป็น top sales ครับอยากอยากมีรายได้เดือนเท่าไหร่บอกว่าอยากได้มีรายได้เดือนละแสนปีละล้านครับแล้วก็คือพูดอะไรทุกอย่างทั้งหมดอะ แล้วเขาก็บอกว่า พี่เห็นน้องอะมาสัมภาษณ์หลายทีแล้วอะไรเงี้ยพี่ก็อยากรู้ว่าแบบมาสัมภาษณ์มาสัมภาษณ์ทำไมอะไรเงี้ยบอกว่าแบบจริงๆเราไม่รับนะอะไรเงี้ยเออตอนนี้พี่ก็ยังยืนยันว่าแบบทางทางเราก็ยังไม่รับนะครับแล้วผมก็บอกไม่เป็นไรครับพี่ ถ้าพี่ไม่รับวันนี้ เดี๋ยว ผมมีประสบการณ์แล้วผมจะมาสมัครที่พี่อีก หรือถ้าพี่เปลี่ยนใจ ที่จะรับผมเข้าทำงานผมยินดีทำงานให้พี่โดยไม่ไม่รับเงินเดือนเพราะผมอยากทำงานที่นี่จริงๆครับ ทุกอย่างสถานการณ์ทุกอย่างก็เงียบไปแป๊บหนึ่งเขาก็พูดว่า น้องพร้อมจะเริ่มงานได้เมื่อไหร่ นั่นแหละครับ ผมก็บอกว่า พรุ่งนี้ครับแล้วผมก็เริ่มทำงานที่นี่เลยและผมก็ทำงานที่นี่แต่แต่คุณต้องเข้าใจนะครับว่าการขายตัวเองเนี่ยเป็นแค่ก้าวแรกคุณต้องขยันด้วยคุณต้องพยายามพิสูจน์ให้เขาเห็นด้วยเพราะว่าคุณเข้ามาแบบว่า <laughs> คุณเข้ามาแบบใช้เทคนิคพิเศษอ่ะเออเพราะฉะนั้นผมก็เลย ผมจริงๆมันเป็นเป้าหมายของผมละผมก็เลยตั้งเป้าหมายที่ผมบอกผมจะต้องมีรายได้เดือนละแสนปีละล้านผมก็บิ้วขุนตอนแรกๆเขายังเดินมาถามเลยแบบเฮ้ยทำไมเราดูแบบไม่ตั้งใจอะไรเงี้ยเพราะว่าผมยังไม่รู้ว่าผมจะจับทางไงแต่ว่าผมก็พยายามขยันขยันจนปีนั้น ผมมีรายได้หนึ่งล้านบาทตามเป้าในปีแรกที่ทำงานและ ปีนั้นเราต้องไปเที่ยวออสเตรเลียกันใครที่เป็น top sales ของสาขานะครับคือทั้งหมดมีประมาณน่าจะมีประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คนนะครับผมติดผมติดหนึ่งในสามเลย ในการที่จะไปเที่ยวที่เนี่ยก็เลยได้โควต้าไปที่ออสเตรเลีย นะครับตอนนั้นก็ในระหว่างที่นั่งเรือนะครับอยู่ที่ซิดนีย์อย่างเงี้ย เขาก็ถามผมว่าคือเขาก็คุยตอนนั้นก็เราก็เริ่มแบบค่อนข้างที่จะคุยแบบเออเริ่มสนิทกับเขาละเริ่มแบบคุยเป็นกันเองมากขึ้นเขาก็ถามผมว่า เอรู้ไหมพี่เอเนี่ยเหนือความคาดหมายมากเลยนะ พี่ยังไม่เคยเห็นมาว่าเด็กคนไหนแบบขึ้นขึ้นได้เร็วขนาดนี้เลย เออผมก็บอกว่าผมผมขอถามเป็นกรณีศึกษานะพี่ทำไมวันนั้นน่ะพี่รับผมครับ เขาก็ตอบมาว่า พี่ไม่คิดจะรับเราเลยรู้ป่ะแต่ว่าพี่ที่เป็นผู้จัดการเนี่ย เขาเดินมาหาพี่หลายรอบมากเลยบอกว่าเนี่ยมีไอเด็กคนเนี้ยมันโทรมาหาเขาอีกแล้ว <laughs> บอกเขาไม่เป็นอันทำงานเลยเนี่ยมันโทรมาสามสี่รอบเนี่ยเออ ตอนแรกพี่ก็เฉยๆนะจนรอบสุดท้ายเนี่ยอยู่ดีผู้จัดการก็มาบอกว่าพี่เดินมาบอกกับพี่นะว่าแบบเออลองสัมภาษณ์เขาดูไหมอะไรเงี้ยพี่ก็เลยอ่ะไหนๆมัน มันเดี๋ยวมันจะมาอีกหลายรอบอะไรเงี้ยเขาเลยบอกว่าอ่ะลองมาสัมภาษณ์ดูแล้วพี่บอกเราเลยนะว่าวันแรกอ่ะเราไม่ผ่านเลยนะ คือบุคลิกการแต่งตัวเรายังแบบว่าเหมือนคนที่แบบว่าเที่ยวกลางคืนยังเหมือนวัยรุ่นที่ยังแบบว่ายังไม่พร้อมจะทำงานอ่ะเออ นี่ผมอยากบอกนะกรณีนี้เป็นกรณีศึกษาเลยนะคุณจะไปสมัครงานสัมภาษณ์งานคุณควรทำบุคลิกให้มัน work ด้วยนะ <laughs> คือตอนนั้นแบบผมเป็นยังไงผมก็จริงๆผมก็พยายามทำตัวดูดีนิดนึงแล้วแต่ว่าเราเป็นคนที่แบบว่าเป็นเป็นวัยรุ่นที่แบบว่าสำมะเลเทเมามาตลอดอะเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆคนที่เขาใช้ชีวิตปกติมันเป็นยังไงนะครับแต่ตอนนั้นเขาก็พูดมาว่า พี่บุคลิกไม่บอกเราบุคลิกไม่ผ่านเลยอะไรเงี้ยบุคลิกมันได้แหละแต่แบบมันดูแบบยังยังเหมือนวัยรุ่นติดเที่ยวอยู่อะเออเขาก็บอกเราเขาก็บอกผมว่าแต่รู้ป่ะว่าทำไมพี่ถึงเอา ก็ตอนที่น้องบอกว่า น้องอยากทำงานที่เนี่ยไม่รับเงินเงินก็ได้ และ ถ้าไม่รับวันนี้เดี๋ยวน้องจะมาอีก คือคือเอาตรงๆนะพี่กลัวน้องมาอีกอ่ะ <laughs> พี่ก็เลยต้องรับมันวันนั้น <laughs> นะฮะเนี่ยเขาก็บอกมาขำๆแบบนั้นก็เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะผมก็นึกไปถึงคำพูดของไอ้พี่คนนั้นที่เคยบอกผมว่าจริงๆแล้วอ่ะมนุษย์อ่ะเขาอยากได้คนเก่งไปทำงานนะ แต่คนที่เขาอยากได้ได้ทำงานด้วยมากที่สุดก็คือคนที่เขาสบายใจ เพราะฉะนั้นลูกค้า หรืออะไรก็แล้วแต่เทคนิคเนี้ย คุณสามารถเอาไปใช้แล้วผมไม่ห่วงด้วยเทคนิคเนี้ยคุณสามารถเอาไป adapt ใช้กับชีวิตประจำวันของคุณได้เลยให้คุณพึงระลึกไว้เลยว่ามนุษย์ ชอบคนเก่งนะแต่เขาชอบทำงานกับคนที่สบายใจ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะขายไอเดียให้ใครหรือคุณจะขายของ ให้ใคร คุณต้องทำให้เขารู้สึกสบายใจเหมือนคุณเป็นเพื่อนเขา เหมือนคุณเป็นครอบครัวของเขา นี่คือเทคนิคการขาย ที่ผมใช้ได้ผลมาตลอด